สวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับเพื่อนนายชื่ออะไรหรอมาจากไหนหรอ
เราชื่อไอซ์ครับมาจากจังหวัดเลยภาคอีสานครับ แล้วพวกนายล่ะ ชื่ออะไรกันบ้าง
อ๋อเราชื่อแจ็คกี้นะยินดีที่รู้จักนะ
เราชื่อโอมนะยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันมามามานั่งทานกันเลย
เพื่อนๆวันนี้เราจะไปทานข้าวไหนกันดีอะวันเนี้ย
เออเราว่าไปโรงอาหารดีไหม
เออดีนะพอดีแหละจะได้ชวนเพื่อนไปทานด้วยไอ้ไปทานข้าวด้วยกันไหมครับ
ได้สิไปไปไป
โอเคไป
โอเคไปทานข้าวเที่ยงกันละ
เพื่อนๆจะทานอะไรดูเมนูเลยนะ เดี๋ยวเราว่าจะสั่งตำไทย
เฮ้ยเราก็อยากกินตำไทยเหมือนกันสั่งเลยด้วยนะ
ตำไทยเนาะ
ก่อนก็ได้
อันนี้อร่อยมาก
เดี๋ยวไหมไอทานได้นะ ลองชิมดูตำไทยร้านนี้อร่อยมาก
ใช่อร่อยจริงลองชิมดูสิพวกเรามาทานประจำเลย
ได้สิขอบคุณครับ
อิ่มจัง
จริงไอ้เป็นไงบ้างวันนี้ทานข้าวในมองอะไรอร่อยไหม
อร่อยอยู่นะ แต่ส้มตำรสชาติยังไม่อร่อยเท่าอีสานเท่าไหร่
แล้วส้มตำบ้านนายเป็นไงครับ
อ๋อส้มตำบ้านเราอร่อยมาก แม่เราใส่ปลาแดกด้วยแม่เราทำเองด้วยนะ
ปลาแดกคืออะไรหรอ
อ๋อปลาร้าไง เราใช้คำไม่ถูก
อ๋อ
อยากลองชิมอ่ะว่าบ้านนายเป็นไง
ได้สิ เดี๋ยวเราให้แม่ส่งมาให้เราครั้งหน้าเดี๋ยวเราทำให้ชิมนะ
เออโอเคเออ
ได้ได้เราไปกินด้วยกันเนาะ
เดี๋ยวเราอยากลองกินส้มตำสีปลาเนี่ย
เออ
ปลาแดกคือปลาร้า
โอเคโอเคเรียนเยอะมากเหนื่อย
ทุกคนทุกคนปลาร้าที่แม่เราส่งมาให้อะถึงแล้วนะอยากลองชิมกันไหมเดี๋ยวเราทำให้ชิม
เดี๋ยว
สนใจมาก
ว่าแต่เราจะไปทำกันที่ไหนทำที่ไหนกันดี
ไป feel ปิกนิกกันดีไหม
เฮ้ยปิกนิกนั้นไปสวนสาธารณะไหมแบบไปนั่งใต้ต้นไม้ปูเสื่อ
น่าสนใจน่าสนใจ
เออน่าสนใจ
เราไปบ่ายนี้ได้ไหมวันนี้ตอนนี้เที่ยงครึ่งละไปเราไปที่ไหนบ่ายเลยไหม
เออได้
ข้าวพอดีเลย
เที่ยงพอดีเนาะ
ได้ได้เดี๋ยวเรากลับไปเตรียมของกันโอเคไหม
โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยเจอกันเดี๋ยวค่อยเจอกันโอเค ทุกคนนี่เนาะบรรยากาศดีมาก
จริง
โอ้ตรงนี้เนาะ
นี่ตรงนี้
บรรยากาศดีมาก
มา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 ช่วยกันปูสาดมา
เอ้าอันนี้เรียกภาษาเหรอไอ้
ใช่ใช่ใช่เอาแล้วพวกนายเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีที่พวกเราเรียกว่าเสื่อ
มาเราเรียก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา
มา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 
พอดีแหละจะได้เรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆไปด้วยกันศัพท์ภาษาถิ่นเยอะแยะเลย
มาเราปูไปกัน
ปลาร้าปลาแดกเสือสาด
เออเยอะเลย
ศัพท์ใหม่แบบ
ไม่ต้องให้เราสอน
ภาคอีสานเยอะมาก
ใช่
ตัดถูกทาง
เสือ
เออเสื่อเสื่อโอเค
เอามามาแล้วก่อนมา
โอเคโอเค
โอ้บรรยากาศดีอ่ะ
จริง
ได้กินส้มตำแล้ว
ส้มตำจริงแบบ
ใส่ปลาแดก
ปลาร้าหรือเปล่าเออใส่ปลาแดกใส่ปลาแดก
ลูกนี้กลับไปเปลี่ยนกระโปรงนี่เลยรีบรีบ
นี่ไงปลาแดกที่แม่เราทำให้
อ๋อ
เดี๋ยวเราทำให้ชิม
รอชิมรอชิมรอชิม
นี่ไงเสร็จแล้วเนี่ยนี่
โอ้โห
น่าทานมากหอมปลาร้ามาก
ปลาร้าจริงอยากชิมแล้ว
ทำไมสอเลย
ละเอียด
ไอ้แล้วปลาร้าเนี่ยสามารถทำเป็นเมนูอื่นด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้สิทำได้เยอะมากเลยนี่ไงนี่จะเป็นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดนี่
โอ้โห
น่าทานไหม
ทำไมอาหารอีสานน่ากินอย่างนี้เนี่ย
จริง
ใส่ปลาร้าเนี่ยหอมมาก
หอมปลาร้าสุด
เราทานเลยไหมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ทานเลยได้
มามาเป็นไงทุกคนแซ่บไหม
ๆแซ่บมากเยอะหอมปลาร้าสุดๆจริง
เพิ่งได้กินปลาร้าครั้งแรก ไม่เหลือเลย
อร่อย
2 เต็ม 10ป่ะ
หอมมากปลาร้า
เห็นไหมอันเนี้ยปลาร้าที่แม่เราทำเองอร่อยกว่าปลาร้าสำเร็จรูปโอ้ยพูดมาแล้วคิดถึงบ้านเนาะ
เราว่านะ ถ้าวันไหนว่างๆไปเล่นบ้านไอดีไหมอยู่เลยใช่ไหมมีเชียงคานเราไปไหม
เออจริง
ไปเที่ยวกัน
ไออยากไปเที่ยวโซนอีสานบ้าง
ได้สิได้สิลองไปดูบรรยากาศดีมากของกินภาคอีสานอร่อยมาก
จริงเชื่อในฝีมือจริงอาหารอีสานแบบเยี่ยมเลยจริง
ลองแค่สองเมนูแล้วนี่
เรานัดวันเลยดีไหม
เราลองหาวันไปเที่ยวภาคอีสานกันเนาะ
แกง
ได้ได้
แกงหน่อไม้
จริง
ทุกคนเราว่านะ
อีก
เก็บของกลับก่อนดีกว่า
จริงทำแล้ว
ทำแล้วกลับไปดีกว่า
อร่อยจบฉาก